สวัสดีครับท่านนักกอล์ฟครับพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับในช่วง Fitting and Talk นะครับผมโปรหมูนะครับทุกๆครั้งนะครับเราก็จะมีอุปกรณ์ที่ดีๆมาแนะนำท่านนักกอล์ฟนะครับวันนี้ก็ไม่พลาดเช่นเคยนะครับ driver วันนี้เป็น driver รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับซึ่งเพิ่งออกมาปี 2014 นี่เองนะครับครับและที่อยู่ในมือผมนะครับก็เป็น Nike นะครับรุ่นใหม่นะครับ มีชื่อรุ่นว่า VSR Convert นะครับถ้าท่านนักกอล์ฟที่เป็นแฟน Nike นะครับปีที่แล้วท่านนักกอล์ฟคงจะได้เคยได้ทดลองหรือได้เป็นเจ้าของมาบ้างแล้วนะครับหน้าตาเขานะครับก็จะคล้ายๆกับรุ่นเก่านะปี 2013 แต่เขามีอะไรที่เปลี่ยนแปลงเยอะมากนะครับ สิ่งที่เห็นได้ชัดนะครับก็จะเป็นเรื่องของ ในเรื่องเทคนิคนะครับจะเป็นเรื่องของการขยายหน้าไม้ที่เพิ่มขึ้นนะครับมีความกว้างมากขึ้นนะฮะ มุมสัมผัสในการพื้นที่ Impact ก็จะดีขึ้นนะครับตอนนี้เราจะมาเจาะกันนะครับว่าแต่ละส่วนของไม้กอล์ฟอันนี้มีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับเริ่มแรกนี่นะฮะเราจะมาดูทางเรื่องของเทคโนโลยีเขากันแล้วกันนะครับเทคโนโลยีที่เขาใช้ในนี้นะครับเทคโนโลยีที่เขาอยู่ในหัวเนี่ยฮะชื่อว่า Fly Blast Tech นะครับ เทคโนโลยีนั่นเองนะครับคือมันจะเป็นข้างในเขาจะมีแกนนะครับมันมีแกนตรงกลางเขาจะมีตัวเขาจะมารัดนะให้ส่วนใต้ท้องกับส่วนช่วงกระดองช่วงคราวเนี่ยนะครับสัมผัสกันแน่นนะการที่ ช่วงข้างในเนี่ยมีความแน่นหนาสูงนะครับมันก็จะเหมาะกับการถ่ายแรงเพื่อแล้วก็สูญเสียพลังงานนะครับเวลาท่านนักกอล์ฟที่ตีลูกเข้าไปเนี่ยฮะการถ่ายแรงพลังงานเข้าไปที่หน้าไม้นะฮะจะทำได้ดีมากนะครับเกิดอาการลูกพุ่งนะฮะลูกจะพุ่งไปด้วย speed ที่สูงที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับนอกจากเทคโนโลยีที่อยู่ในส่วนหัวแล้วที่เราสามารถ ใช้ประสิทธิภาพได้เขาอย่างเต็มที่แล้วนะครับก็จะมีส่วนที่คอนะครับ เขาเรียกว่าเป็นเขาเรียก Flex Loft นะ Flex Loft นี่คือส่วนคอไม้เนี่ยครับก็จะมีสามารถปรับองศาได้หลากหลายองศานะครับเริ่มตั้งแต่ 8.5 จนถึง 12.5 นะครับการที่หน้าไม้เนี่ยสามารถปรับ ได้หลาย ๆ องศาเนี่ยครับจะทำให้ท่านนักกอล์ฟเนี่ยสามารถเลือกองศาที่เหมาะสมนะครับในการตีกับวงสวิงของแต่ละท่านนะครับท่านนักกอล์ฟที่มีวงสวิงค่อนข้างจะ ช้านะครับหรือราบเรียบนะครับก็ท่านสามารถปรับนะครับเลื่อน ตรงคอที่สามารถปรับได้นะครับเลื่อนไปทาง 10 องศา 11 องศา หรือแม้กระทั่ง 12 องศาก็ได้นะครับก็แล้วแต่วิธีการตีของแต่ละคนนะครับส่วนนักกอล์ฟที่ท่านมีเขาเรียก fast speed หรือ speed ที่ค่อนข้างจะรวดเร็วนะครับหรือตีแรงนะครับก็ต้องการลูกพุ่งนะฮะแล้วก็ได้วิถีที่ไกลที่สุดก็สามารถปรับมาได้นะครับส่วน หน้าตานะครับเดี๋ยวเรากลับมาดูที่หน้าตาอีกทีคือสีสันก็ท่านค่อนข้างจะ เตะตามากนะครับมีโลโก้อยู่ข้างหน้านิดหน่อยนะครับ หน้าไม้นะฮะถ้ามองที่หน้าไม้จะค่อนข้าง ก็มีความสูง deep face ก็ไม่มากนะกลางๆนะครับแต่ค่อนข้างยาว นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่ตีนะฮะท่านนักกอล์ฟที่มือสมัครเล่นเนี่ยนะครับเวลาตีเนี่ย จะมีลักษณะที่ตีลูกค่อนข้างจะ ไปทางด้านนี้เยอะนะฮะสำหรับมือสมัครเล่น เพราะฉะนั้นหน้าไม้ที่เขาออกแบบมาช่วงกว้างนิดหน่อยเนี่ยจะทำให้ท่านนักกอล์ฟสามารถจะช่วยตีลูกได้อยู่ในพื้นที่ที่เขาต้องการนะครับเขาเรียก impact area นะครับไม่ว่าท่านนักกอล์ฟจะโดนทางด้านไม่กลางมากนักเนี่ยไม้นี้ก็ยังสามารถ มีประสิทธิภาพได้เต็มที่นะครับ ส่วนด้านในด้านหน้าเนี่ยข้างในเนี่ย หน้าไม้เขาจะมีความเขาเรียกหนาบางไม่เท่ากันนะฮะการที่เขามีความหนาบางไม่เท่ากันเนี่ยมันหมายความว่ามันจะทำให้เกิดเขาเรียก spring effect นะฮะแรงยืดหยุ่น ซึ่งทำให้ลูกพุ่งไปได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับครับเดี๋ยวเรามาเช็คสเปคกันนะครับว่าไม้นี้คร่าวๆเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเราเริ่มจากความยาวก่อนกันนะครับความยาวไม้อันนี้น่าจะเป็นความยาวที่ผมคิดว่าค่อนข้างจะดีนะคือไม่ยาวมากไปนะครับ ความยาวไม่ยาวมากก็ท่านนักกอล์ฟก็มีผลทำให้ท่านนักกอล์ฟสามารถ สวิงได้ดีด้วยเหมือนกันนะครับ ความยาวก็ประมาณสัก 45 นิ้วนะฮะนิดๆโอเคครับถือว่าเป็นความยาวที่เหมาะสมนะฮะ น้ำหนักรวมนะฮะที่เมื่อกี้เราคุยถึงเรื่องน้ำหนักรวมเนี่ยน้ำหนักรวม มีผลสำคัญนะฮะมีความสำคัญนะครับ อันนี้มีน้ำหนักรวม 307 กรัมนะครับ นะถือว่าไม่หนักมากนะครับ ส่วนด้านนี้อันนี้นะฮะน่าจะเป็นUS spec นะฮะหรือเป็นสเปคที่ดีไซน์มาสำหรับท่านนักกอล์ฟที่ค่อนข้างมี speed ที่ค่อนข้างจะรวดเร็วนะครับหรือตีหรือ single handicap หรือนักกอล์ฟมือดี หรือนักกอล์ฟที่ต้องการจะพัฒนาฝีมือนะครับ อันนี้ 325 นะฮะนี่ฮะเห็นไหมฮะท่านนักกอล์ฟครับสองอันมีความต่างกันมาก ทั้งที่ มีหัวเดียวกันมีเทคโนโลยีเดียวกันใช่ไหมแต่ถ้าท่านนักกอล์ฟมีสวิงที่แตกต่างกัน ถ้าท่านเลือกไม้กอล์ฟที่ถูกต้องเนี่ยนะครับจะทำให้ท่านนักกอล์ฟ ตีลูก drive ออกจากแฟร์เวย์ได้มีประสิทธิภาพมากนะฮะ มาเทียบความแข็งกันครับ ด้วยการใช้เครื่องมือที่ตรวจสอบเรื่องของความแข็งนะครับ เป็นเขาเรียกว่า CPM นะฮะ CPM matching นะครับ CPM frequency นะฮะครับเดี๋ยวเรามาวัดกันนะว่าก้าน 2 อันนี้มีความแข็งเท่าไหร่นะครับนะรายการเราเนี่ยจะ ชอบวัดความแข็งของก้านด้วยเครื่องมือนะครับ เครื่องมือตัวนี้เป็นเครื่องมือที่สำหรับไว้ใช้วัดความแข็งของก้านนะก็จะบอกค่าเป็นตัวเลขนะครับ ซึ่งน่าจะมีความแม่นยำมากกว่าตัวเลขที่เขียนนะฮะตัวหนังสือที่เขียนเป็น Flex R Flex S นะครับ เพราะว่าก้านแต่ละโรงงานเนี่ยมี standard ไม่เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเราลองวัดดูนะฮะ หัวไม้อันนี้ค่อนข้าง น้ำหนักรวมเมื่อกี้ที่เราวัดกันเนี่ยค่อนข้างจะหนักนะครับ น่าจะมีความแข็งที่ค่อนข้างจะแข็งพอสมควรนะครับ มีค่าความแข็งที่ประมาณ Flex R นิดๆใกล้ๆใกล้ๆ S นะครับ ค่อนข้างจะแข็งพอสมควรนะครับ เพราะฉะนั้นท่านนักกอล์ฟที่มีสวิง ไม่เร็วมากนักนะครับ ก็น่าจะเลือกความแข็งที่อ่อนกันหน่อยนะครับเผอิญก้านวันนี้ที่เราใช้ทดสอบนี่เป็นก้านที่มี Flex S นะครับค่อนข้างจะแข็งนะครับท่านนักกอล์ฟสามารถ เลือกได้นะเขาก็จะมี Flex R Flex อะไรให้ท่านนักกอล์ฟเลือกใช้นะครับ ลองดูอันนี้ดูนะฮะ อันนี้มีความแข็งลดไปหน่อยคือ 224 ครั้งต่อ 1 นาทีนะครับเนี่ยนะฮะก็คือ ตัวเลขที่บอกให้ท่านนักกอล์ฟนะฮะได้สามารถเลือกแข่งของก้านแต่ละก้านได้นะครับครับท่านนักกอล์ฟครับนี่ก็เป็นรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับที่พอจะเป็นข้อมูลที่มีประโยชน์นะครับสำหรับท่านนักกอล์ฟที่จะใช้ไปพิจารณานะครับในการเลือกซื้อ driver ในคราวต่อๆไปนะครับครับและช่วงนี้นะครับ Fitting and Talk นะครับผมโดยโปรวิรัตสวัสดิ์นะครับขอลาท่านนักกอล์ฟไปก่อนนะครับพบกับผมได้ใหม่ในโอกาสหน้านะครับสวัสดีครับ
แล้วก็จบไปแล้วนะครับสำหรับรายการ Hot Golf on TV สัปดาห์นี้นะครับทั้งช่วง Signature Hole แล้วก็ทิปต่างๆจากโปรกอล์ฟแล้วก็โปรเต้นะครับรวมทั้งช่วงข่าวของ Hot Golf นะครับที่นำเสนออุปกรณ์ดีๆนะครับสำหรับสัปดาห์ต่อไปนะครับ จะพาท่านผู้ชมไปพบกับสนามไหนนะครับเดี๋ยวต้องติดตามกันนะครับรายการ Hot Golf on TV ทาง Ad Design Channel นะครับสำหรับสัปดาห์นี้ครับผมแล้วก็ทีมงาน Hot Golf ขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับแล้วไปดูว่าน้องออมจะกลับมาทำรายการเหมือนเดิมอีกหรือเปล่านะครับพบกันใหม่สัปดาห์หน้าครับสวัสดีครับ
Audio Jungle. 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 Audio Jungle.